สวัสดีครับ กินกับฟาง Channel ครับผม วันนี้เมนู ก้อยเนื้อ ร้อยเลือดพี่น้อง ผักก็มีผักเคียงก็มีโหระพาสลัด ไอ้ ขิงนะครับผมขิงอ่อน ถั่วพูนะครับผม กับข้าวเหนียว หนึ่งกระติบน้อยๆไปครับบ่ต้องหลายอย่างกินเลยครับผมไป ต้องโฆษณาหลาย เลือดเลยเป็นตายานแต่พี่น้องเลือดสดๆเลย มากวนอีกแล้วมากวนอีกแล้ว พอเลย มื้อนี้ทายลึกครับผม ม่านดำ ม่านดำคู่ใจคือเก่าครับ เลือดไหลอยู่ทั้งล่างหมด อืม เลือดเลอะแล้วพี่น้อง เลือดย่อยล่ะ โอ้โห <coughs> ลูกโดดพี่น้อง ทั้งลูกโดด ทั้งขิง อืม แซ่บคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย เบิดอีกแล้ว คลิปนี้ก็ได้เมนู ก้อยลอยเลือด สดๆเลยพี่น้อง มานำเสนอพี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ ช่อง กินกับฟางนะครับผมก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปพักผ่อนก่อนนะครับ เราไว้พอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ